ขอพรจากคุณย่าค่ะ วันนี้พี่ต้นไม้กับน้องมีตังจะไปแข่งขัน ความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์นะคะ โดยพี่ต้นไปแข่งซูโดกุค่ะ น้องตังไปแข่งอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ค่ะ ตอนนี้แม่มาส่งถึงที่โรงเรียนสนามแข่งแล้วนะคะ โรงเรียนหนองอ้อราชบำเพ็ญค่ะ ก็จะมีเด็กๆในกลุ่มเครือข่ายมรดกโลกค่ะ มาร่วมแข่งขันด้วยกันเด็กๆก็จะลงทะเบียนณจุดนี้ก่อนนะคะ แล้วเขาก็จะเรียกรวมแล้วก็ไป ส่งนักเรียนเข้าห้องแข่งขันค่ะ บรรยากาศวันนี้ก็จะมีเด็กๆหลายโรงเรียนนะคะ มาร่วมกันตอนนี้ ที่นี่ค่ะ
มารับแล้ว ตอนนี้ผลออกแล้วนะคะ ทุกคนเป็นไงคะ
ได้ที่หนึ่งได้ที่
มีตังอัจฉริยภาพป.1 ถึงป.3 ได้ที่
หนึ่ง
1นะคะ ส่วนพี่ต้นไม้
แข่งกันสองคน
พี่ต้นไม้ได้ที่
หนึ่ง
1นะคะมาแข่ง
สองสองเอ้ยหนึ่ง
ซูโดกุนะคะซูโดกุนะคะป.4 ถึงป.6 นะคะ
หนึ่งถึง
วันอ๋อ1ถึง6เลย วันนี้
อันนี้แข่งแค่หนู
ได้รับรางวัลนะคะ เย้ชนะทั้งสองคนเยี่ยมมากนะคะ
แม่
ก็ทุกคนที่จะได้
แข่งกันแค่สองคน1 ถึง 3
รับรางวัลนะคะ ก็ต้องมีความขยัน หมั่นฝึกซ้อมนะคะ แล้วก็ตั้งใจนะคะ ต้องมีสติขณะการทำข้อสอบด้วยค่ะ
งบ100 บาทนะคะ คนละ100สำหรับเด็กๆค่ะ เป็นรางวัลนะคะสำหรับคนที่สอบได้รางวัลชนะเลิศไปเลยค่ะ มาดูว่าน้องมีตังจะเลือกอะไรบ้างนี่ สิ่งแรกก็จะเป็นนี่ลูกอมอมยิ้มนะคะ ลิปสติกค่ะ แล้วก็เดินส่วนพี่ต้นถือตะกร้ามาแล้วค่ะ ได้อะไรบ้างเนาะเด็กชายต้นไม้ของแม่ พี่ต้นก็จะได้ มาม่าช้างน้อย1นะคะ แล้วก็มีเป๊ปซี่1แล้วค่ะ ตอนนี้ให้เด็กๆเลือกหาขนมนะคะ ในงบ100 บาทนะคะ ส่วนใครซื้อกี่บาทที่เหลือจะเอาไปหยอดกระปุกออมสินนะคะ มาดูว่าหลังจากที่เด็กๆเลือกแล้ว ทุกคนจะเหลือเงินคนละกี่บาทนะคะ อันนี้แม่ฟรีสไตล์ให้เด็กๆเลยค่ะ แต่ละคนก็เลือกในสิ่งที่ตัวเองชอบ อันนี้น้อง เม็ดทานตะวันค่ะ น้องจะชอบมากเลยค่ะ เดินกันอยู่ในเซเว่นอยู่พักใหญ่เลยค่ะ ตอนนี้มารอลุ้นนะคะคุณแม่ ว่าแต่ละคนจะจ่ายไปคนละกี่บาทแล้วเหลือกี่บาทค่ะ
สิ้นภารกิจแล้วพี่ต้นก็จะได้นี่เลยนะขอของกินนี่เลยค่ะ แล้วก็นี่ หมดไปเท่าไหร่คะพี่ต้น
93
93 บาทอยู่ในงบนะคะ เหลือหยอดกระปุกอีกกี่บาทคะ
7 บาท
7 บาทส่วนของน้อง นี่เลยค่ะ สิ่งที่ได้มา หมดไปเท่าไหร่ครับ
29
เหลือเท่าไหร่นะ
7จ้า
หมดไป 79 เหลืออีก
21
21 บาท เอาไปทำไมคะ 21 บาท หยอดกระปุกออมสินนะคะ อันนี้คือ ให้รางวัลสำหรับคนได้ที่หนึ่งค่ะ